สบายดีพี่น้อง วันนี้อยู่กับผมนะครับ BluesCat Channel ตอนนี้เรากำลังจะมุ่งหน้าไป สู่มอน 300 นะฮะ เรียกได้ว่าระทึกมาก ตอนนี้เรามากับกองทัพ 4 คนนะฮะ นำทีมโดย Bambamboom ครับผม โอ้โห มาเดิมก่อนเลยนะครับ
ขอความรู้สึกพี่นิวหน่อยครับเราจะปะทะมอน300
เรียกได้ว่าเนื้อเต้นเลย
<laughs> ไม่พวกเราเวล60อ่ะจะตีเข้าปะวะพี่
<laughs> พูดถึงส่วนต่างเลเวลนี่ก็น่ากลัวเหมือนกันนะ
ใช่ครับ น่ากลัวน่ากลัว พอแล้วเพลิน
เอ้ย
พี่อ๊อฟบอกว่าทำไมเสียงบูแคทแก่จังครับ ของในฝัน
อยากได้เสียงหนุ่มๆเหรอฮะ
<laughs> นิวแม่มแก่ตั้งแต่เด็กไง
เขาเรียกแก่แดดครับพี่หมู
<laughs> แทงจ้าไปเลยคนนี่ผมแทงผมไม่มีดีพีครับปาระเบิดปาระเบิด
โดนมาโดนมาโดนมา
<laughs> ไม่โดน เดี๋ยวเตรียมโลเดี๋ยว
เอ้ยโดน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 
<laughs> ไปอยู่ข้างล่างวะเนี่ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยมีระเบิดมีระเบิดต้องกลัว
นี่เดี๋ยว ฮา เดี๋ยวฮารูโต้นี่เป็นคนไทยวะเนี่ย คิวเนี่ยแหละที่ฆ่าผม
พี่ภูเข้ามายังอ่ะ
พร้อมแล้ว โอ้ย DP 400
โอ้ <laughs> สุลต่าน
นี่สปาร์ตากะ
เดี๋ยวผมแทงเองผมหามอนก่อนทุกคนนี่จะได้แล้วนี่ทุกคนครับบวกบวกบวก
เรียกได้ว่าหัวม่วงแบบนี้เรียกได้ว่าหัวม่วง
เออ อันนี้ดีพีนะครับ
แตกไปแล้วหนึ่งตัว
อ้าวไหวแล้วหนึ่ง
อะไรวะ
โอ้โห
พี่ปุ๊กไปแล้ว
ลุกไปแล้ว
ดีพี400
เจมแตกเร็วเว้ย
โอ้กูแตกด้วย
อุ้ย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 พี่อุ้ยอุ้ย
เรียบร้อยบูแคทแตก โอ้
เอาโอ้
วันฮิตคิว ตายอีกแล้ว
อุ้ยตายกู
โหแตกเกลื่อนเลยโอ้โห
มันมีท่าที่แบบว่าอันติด้วยอ่ะ
เออใช่พี่ แล้วตีไม่เข้าผมแทง
โอ้ย
ยืนตั้งโล่อยู่แตกคาโล่เลย
จริงเหรอ
เอาไหนว่าจะแท้งไงเรียบร้อยเลย
ไอ้เหี้ยโดนทีเดียวตายเลย ลืมเดี๋ยว เปิดได้ไหมนะเดี๋ยวไอ้ตัวแทงแตกตัวแรกเลยแป๊บนึงขอไปใส่ของก่อน
เฮ้ยพอมันไม่มีเตรียมดูดเลือดให้แล้ว
พี่
ลำบากเหมือนกันนะเนี่ย
เราผมลืมตั้งเต็นท์พี่แป๊บนึงนะผมกินอาหารก่อนผมไม่ได้กินเลยอ่ะ
เฮ้ยเต็นท์ไปเอาจากไหนอ่ะ
กินยาไงก็บัฟเต็นท์ไงพี่ใช่ไหม
อ๋อเหรอ โอ้ยหายไม่ได้ซื้อมาด้วยอ่ะ
เออ โอ้ยแบบโอ้ย one shot one kill เลยเมื่อกี้ พี่ผมโดนทีเดียวอ่ะผมกลายเป็นปุ๋ยเลยอ่ะ
เฮ้ยอันติเปล่าวะ โอ้โหดูดิมอนเกิดใหม่แล้ว
เฮ้ยต้องวางแผนว่ะถ้ามันเป็นมอนประเภทเนี้ย
เออต้องรอก่อนทุกคน
มันเหมือนกับว่าเราต้องรักษาระยะแนวรบให้มันเข้ามาข้างหน้าเดียวแล้วให้นินจาหลอยหลังอ่ะกับรันเงี้ย
นะฮะจำมานำไปใช้ครับทุกคนครับ DP 500ทีเดียวตายครับ
ทิ้งมาเลย
แทงด้านหน้าไปอ้ำแทงด้านหน้าไปแทงหน้าไปเดี๋ยวอยู่ข้างหลัง
ตีไม่เข้าอ่ะ ได้ผมแทง เข้าหน้า
เอ้ยตัวแดงตัวแดงตัวแดงอ๋อโอเคโอเค
อุ้ยอุ้ยพี่
เป็นครึ่งวงกลมตัวใหญ่อ่ะตัวใหญ่ทุบเป็นครึ่งวงกลมด้านหน้า
ไม่ไหวแล้วพี่ผมไปก่อน เดี๋ยวแท็กมาด้วยนะ
แบบมุมแตก <chuckles>
ทุกคนมันได้อารมณ์เกมแบบเกมใหม่เลย
เหมือนเล่นเกมไอ้เนี่ย
ตอนนี้เหมือนเล่นเบดแอนโซมันเล่นเบดแอนโซ
BS อ่ะ คือเหมือนกับว่าชอบนะเราต้องแบบต้องวิเคราะห์ monster วิเคราะห์อย่างเงี้ยการจัดการยังไงเป็นปาร์ตี้
โอ้โหอื้อหือ
ได้ตอนนี้คุมหลังได้คุมหลังได้อยู่ไอ้ตัวใหญ่หันหน้าไปแล้ว
ใช่เดี๋ยวผมรอให้
โอ้มันหันมากูแล้ว
เนี่ยผมยังคิดอยู่ว่าถ้าเกิดมันเข้ามาเนี่ยเรามาทำ
หายไปเยอะเลย
quest กันไม่ได้นะแบบเนี้ย
ใช่ครับทำ quest ไม่ได้
ถ้ามันจะให้เก็บความรู้อะ
ไม่เก็บผมไม่เก็บคนนึงอะ
เนี่ยต้องปาร์ตี้เป็นกองทัพเลยแหละแบบเนี้ย
เออ
ถ้าเคลียร์สกอร์ระดับปัจจุบันนะ
แต่ผมว่าเวลเราห่างด้วยนะอันดับแรกเลยเวลห่างแน่ๆอะ เริ่มฟาร์มได้เนี่ย
รู้ไหมตัวเลขบนหน้าจอพี่ขึ้นโดนมันฮิตละเท่าไหร่
เท่าไหร่พี่
10 10 20ไอ้สัส
เฮ้ยมันเกิดใหม่แล้วว่ะดูดิ อะไรวะเนี่ยไม่ต้องไปไหนเลย
มัน Infinity Loop นี่หว่าเฮ้ย
มัน Infinity Loop คืออยู่จุดเดียวเลยครับ
ไม่มีการแย่งลูปใดๆทั้งสิ้น
ทำไมพี่จะตายอยู่คนเดียววะเนี่ย
พี่บุ๊กต้อง movement เอ้ยตายแล้ว
ชิ้นละ107,000
กูได้มาชิ้นเดียวกูไม่ได้หาอะไรกับเขาเลย
ได้16ชิ้น
เหมือนชิ้นละแสนสาหัสนะเนี่ย
โอ้ผม ตอนนี้รู้สึกใหม่ทุกคนครับผมรู้สึกว่า
นี่ไปตามปิงใช่ไหม
นี่คือความจริงครับพี่ไวรัสเสือมันโหดร้ายมาก
มันเหมือนกับว่าเราจะต้องโตขึ้นไปอีก
ตีมอนไม่ใช่ว่าตีแบบแต่ว่าตีแล้วอะพี่ดูคาม่ารบตอนไหนวะน่ะไปฆ่าใครมา
มาไอ้กวางที่อยู่ตรงคามาซิเวีย
บริเวณที่ผ่านมาเนี่ยพี่อะวาคิลี่อะถ้าเป็นชุดก่อนหน้าเนี้ยฟาร์มสบายนะก่อนเข้าถ้ำอะ
พี่ไปทำอะไรในถ้ำอุ๊ยเอากูมึน อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย โอ้มันอ้อมหลังไวมากเลยว่ะ
ใช่ใช่ใช่มอนที่ได้วินวอล์กนะพี่
นี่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 มาจอดม้าตรงนี้เนี่ย
โอ้เดี๋ยว
ไม่มีมอนไม่มีมอน
เฮ้ยมีคนได้เปิดแดงดิเปิดแดงดิเฮ้ยบอดโหลเปิดแดงดิแม่งเลย
ไม่ทำไมพี่ไม่ขึ้นตัวเลขหรอ
ยังไม่มีความรู้ต้องมีความรู้มอนก่อน
ใช่ต้องมีความรู้ก่อนครับต้องมีความรู้ก่อนผมตี
นี่เราโง่เหรือนี่
ใช่
เข้าอยู่แต่มิดอยู่พี่แต่มิดอยู่
ไม่
นี่แค่หน้าทางเข้ามันเองนะพวกเรา
ใช่ครับ นี่แค่หน้าทางเข้านะครับ
เรายังตีมันยังไม่ตายกันสักตัวเลยนะเนี่ย
เฮ้ยในถ้ำอาจจะอ่อนก็ได้ดูก่อน
เข้ายังเข้ายัง
ครับพี่ไปเลยไปบวกผมทำไปแล้ว
เอาแล้ว อุ้ยมีอุ้ยแบทแมน
ข้างในมีอะไรบ้างอ่ะ
มีแบทแมน
โอ้ยโอ้ยโดนดีบี500เลือดกู5,000นี่กูทำอะไรไม่ได้เลยเหรอวะเนี่ย
ทุกคนไม่ต้องกลัวผมมีระเบิดแสงเดี๋ยวจะทำให้ตามันบอด
เดี๋ยวนะ
ปีศาจ
ปิ้ว
อุ้ยปาระเบิดแฟดปาแบต
มาตาบอดแล้วลุย
ปา
เนี่ย monster พวกนี้แม่งหุ้มเนื้อด้วยเกราะไวเบเนียม
โอ้ยโหดมาก โอ้ยไม่ไหวแล้วอ่ะ มีแต่นินจาเขาอยู่ได้แต่เราอยู่ไม่ได้ว่ะพี่
เออ
ยืนแทงไม่ไหวว่ะ นินจามุกเม้นไงแต่เราอ่ะโอ้โหเจอ
ไม่คือมันเป็นเพราะว่าตัวละครของคนอย่างพวกเราอ่ะ มันต้องเอาตัวไปแนบมอนเยอะไปเว้ย
อ๋อเออใช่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 
แล้วมันจะโดน damage
นี่ไง
ใช่
กูย้ายอาชีพทันไหมเนี่ย
เนี่ยข้อเสียของพวก tanker ก็อย่างเงี้ย
กูใบยาเวลรออยู่
แล้วอย่างวาคิลี่อ่ะเอาง่ายๆอย่างตัวพี่อ่ะตายก่อนแบมแบมบูมอีกอ่ะ
ครับพี่
โอ้โหนี่ลองแยกมาลุยเดี่ยวนะครับดูว่าจะเป็นอย่างไร มาเลยมาเลย เดี๋ยวผมว่า ไหวอยู่ ผมว่ามอนแบบนี้นะผมสำหรับผมคิดว่านะมันจะคล้ายๆใต้น้ำคือเราต้องวนป้องกันด้านหน้าสู้ โอ้โหมีงี้ด้วย โอ้มีระเบิดมีระเบิด มีระเบิดได้โอ้ยอ้อยอ้อย <laughs> ตอนนี้เกมผมแตกทั่วร่างแล้ว
ตกน้ำตาเอลิออนไว้กันเยอะ
เฮ้ยเฮ้ย พี่ ไหนๆก็มาแล้วไปป่าไอ้กันหน่อยไหมไปป่าไอ้กันหน่อยไหมไปดิ
ไป
ๆเฮ้ยมีคนฟาร์มมิลม็อกอยู่ด้วยว่ะ
มีเขาเวลไงพี่เขาจะเทสไงผมเชื่อว่ามีคนสิงอยู่นี่เลยอ่ะ
ไม่ใช่หรอกเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเนี้ยแบมแบมบูมไอ้แพทใหม่อ่ะมันก็จะเพิ่มให้เลเวลสูงสุดเนี่ยจนถึงประมาณ63
มันจะรี ใช่ อ๋อ
64 65 แล้วมั้ง
จริงเหรออื
โอ้
เออไม่ต้องเวลแล้ว
ม
บอกพวกเขาก่อนได้ไหม
สนุก <laughs>
<laughs>
สงสาร
นายเขาจะเพิ่มเวลแล้วถ้าเกิดว่าขยะมันได้ไม่ดีหรือทรัพยากรได้ไม่ดีขนาดนั้นเป็นไปได้ไหมว่ามันเหมือนกับว่าเป็นตัวอัพเลยเขาเรียกอะไรได้ EXP ที่ดีกว่ามิดม็อกอะ
อืม
เหมือนเป็นตัวที่จะขยับ
ถ้ามันฆ่า
เลเวลเราขึ้นไปอีก
ถ้ามันฆ่าได้ตัวละ0.5 เปอร์มันก็น่าสนใจนะ 0.1 เปอร์ก็ได้อะ
ใช่ไหม เพราะปัจจุบันน่ะปัจจุบันก็คือ662ถึง64ถูกป่ะแล้ว
เออ
cap ต่อไปที่มอนตัวนี้มามันก็น่าจะเป็น65ถึง70
อุ้ยน้องฮีดำเวล9แล้ว อุบาท
ถ้าอย่างที่พี่ฟุกบอกว่าอาทิตย์หน้ามันอัปเดตเลเวลใช่ไหม งั้นอาทิตย์หน้ามาทำต่ออีกรอบ
อืม <chuckles> เออว่ะน่าสนใจ
นะ เราจะได้รู้ด้วยว่า ถ้าเลเวลแบบเนี้ยเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวได้เตรียมตัวกันถูก
อืม พี่นิวตีได้ปะตีเข้าปะ
เฮ้ยมันต้องเข้าดิโอ้ยแค่เข้ามาหมอกก็ลงแล้ว
มาแล้วจ้ามาแล้วจ้า
เราต้อง ปาระเบิดช่วยเพื่อนก่อนอันดับแรก
อืม
ได้อยู่นะฟาแอดเนี่ย
ได้ได้ได้
นี่มันก็ไม่เท่าไหร่นี่ว่า
ไปทุกคนเดี๋ยวแยกกระจายเลยไปคนละจุดผมไปหาจุดผมก่อน
โอ้
นี่เดี๋ยวจะโซโล่ให้ดู <laughs> สุลต่าน มาดิครับ
มาเลย
โกเร่มาเด้มาเด้
เฮ้ยใครตายก่อนแพ้
เอาเออดิเอาดิอ่ะ
เอ้ย
เอาดิ
กูล้มแล้ว
เอาเวอร์
จะดีเหรอ
ตอนเนี้ย
เรียบร้อยเรียบร้อย
จะดีเหรอใครตายก่อนแพ้จะดีเหรอ
เรียบร้อยโอ้โหทุกคนดูฮะโอ้โหสุลต่าน บวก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 นี่ เฮ้ยไหวจริงว่ะเฮ้ยแสดงมันสู้ได้นะเนี่ย
นี่
เฮ้ยสู้ได้สู้ได้ไหวไหวไหว
ทำได้แค่นี้เองหรือ
อุ้ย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  อุ้ยอุ้ย
หาลูกก่อนหาลูกก่อน
อุ้ยพี่ พี่ผมจะตายแล้ว
<laughs> ทุกมองเลือด จะตายแล้ว
เฮ้ยพี่นิว
นะ
ไหนๆก็มาละพี่ฟุกผมยืมตัวแป๊บนึง ผมอยากลองดู skill พี่จะแรงแค่ไหนอยากไปตีหุ่นดูอะเปรียบเทียบอะอยากเปรียบเทียบอะ <chuckles> ยืมแรง
อะไรนะ
ยืมแรงพี่ฟุกไปตีหุ่นดีกว่า ยืมไปตี
หุ่นไหนหุ่นไหน
สนามดวลอะอยากเห็น damage อะ
มันจะขึ้นให้เราเห็นเหรอของ
เออว่ะมันไม่เห็นของคนอื่นนี่หว่า
โอ้โหจะตายแล้ว
อืม
ไม่มีอะไรยากเลยนะแค่ตีเดดก็อดให้ขึ้นX เท่านั้นเอง
แสดง
ความรู้สึกเหมือนกินถั่วเลยอ่ะทำไมมันมันขนาดนั้น
ผมว่ามันเกินตัวพวกเราเกินไป
โอ้นี่ใช้เวลาประมาณปีถึง2 ปีเลยนะกว่าจะได้ประมาณนี้
เกินผมให้4 ปีเลยของทั้งหมดที่มีจริง
แต่ไม่แน่นะอนาคตเขาอาจจะปรับอะไรหลายๆอย่างให้มันได้ง่ายขึ้นเพราะว่าผู้เล่นใหม่มันก็เข้ามาเรื่อยๆ
ใช่ เนี่ยเดี๋ยวรอ season เนี่ยวันอีก2 วัน ได้รู้ผลนะครับได้รู้ผล
เซิร์ฟเวอร์ season มันเป็นเซิร์ฟเวอร์ดัน gear score หลักของคนเล่นส่วนใหญ่ให้ขึ้นมา
ใช่ ใช่
พองามเอาแต่พองามไอ้หนูเอาแต่พองาม แดงแล้วเฮ้ย ไม่เท่าไหร่นี่ว่า โอ้ยขยะชิ้นละ 35,000 โอเคนะโอ้แต่ถ้าเอาจริงๆนะครับ กว่าจะทำของได้ขนาดนี้ปี2 ปีนี่น่าจะไม่ใช่แน่นอนนะผมคิดว่ารู้สึกได้เลยว่ามันน่าจะไม่ใช่เดี๋ยวไปดูพักพวกก่อนพักพวกไปไหนแล้วนะฮะโอเคตอนนี้เราก็มาอยู่ monster วัวกระทิงแล้วนะผมก็ไม่รู้ว่ามันชื่ออะไรนะครับ AP 270คือครั้งนี้ผมกะจะมาลองดูว่าถ้าเกิดว่าเราทำ cap ที่มันใกล้เคียงกับเซิร์ฟหลักแล้วเนี่ยเราจะสามารถสู้เขาได้ไหมนะครับมันจะมีเหลื่อมล้ำนิดนึงนะอันนี้ผมต้องถอด Death God ออกนะผมจะได้ประมาณนี้อันนี้ก็เป็นตี้2คนนะครับเดี๋ยวตี้กับ Bambamboom นะฮะแล้วมาลองดูว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับโอเค เยี่ยมเลยแบบนี้
พี่อยู่ไหน
หอมแล้วบาฮาร่าเฮ้ยมันคุยกันอยู่อ่ะมันคุยกันอยู่
ใครคุยกัน
นี่เมื่อวันก่อนนะมีนักผจญภัยบุกมาที่นี่ด้วยโอ้เหรอแล้วนายทำไงอ่ะฉันก็จับมันหักคอไงหักแล้วก็ กินเลือดมันอร่อยดีโอ้ยจริงๆนายไม่ควรกินของสดนะเพราะว่ามันจะมีพยาธิได้นายควรเอาพวกมันไปต้มก่อนโอ้แน่นอนถ้ามาครั้งนี้อีกรอบนึงฉันจะจับมันไปต้มแล้วก็กินนายจะกินกับฉันไหมแน่นอนฉันกินอยู่แล้วฉันชอบกินของสุกมากกว่าของดิบ <laughs> ไม่มีใครจัดการเราได้แน่นอนเพราะว่าเราตัวใหญ่เข้ามาเลย <laughs> โอ้ยได้อยู่
เฮ้ยทุกคนเฮ้ยได้อยู่นะได้อยู่นะทุกคนตีได้ครับ
อุ้ยนี่รันอเวกมานี่สบายเลยนะเพราะว่ามอนมันเชื่องช้ามาก โอ้กูมึนกูมึนโอ้กูครึ่งหลอดกูครึ่งหลอด
อาจจะตายจะตายจะตาย
โอ้นี่ต้องตี2คนนะฮะอันนี้มอนชื่อแดงแสดงว่าเวล60เนี่ยสบายแล้วถ้าเกิดว่าเรา เลเวล61 62 63เนี่ยถือว่ามอนตรงนี้สบายเลยนะครับ AP ที่ผมเอาลงมานะก็อย่างที่เห็นเลยนะฮะ ได้อยู่นะสำหรับถ้ารันมาฟาร์มแต่ผมคิดว่าสบายไม่มีปัญหาเลยนะครับ มอนค่อนข้างเชื่องช้าแต่มอนมี CC นะต้องคอยดูแอนิเมชันมอนไว้นะครับ คนเดียวก็น่าจะไหวนะแต่จริงมา2คนก็ได้นะเพราะว่า มันเบิ้ล drop ให้2คนเลย ราคาชิ้นละแสนเนี่ยแล้วก็ขยะมันจะแบ่งๆกันนะครับ
พี่นิว
ว่าไง
มึงเห็นแถบสีเหลืองมั้ยเนี่ยตรงจอเนี่ย
คืออะไรวะ
เฮ้ยพี่มันน่าจะเป็น mini boss ป่ะพี่ เฮ้ย mini boss มาแล้ว
โอ้ยโอ้ยมันเริ่มเลย
mini boss อะไรวะเนี่ย oh my god
นั่นมันควายไบซัน
แม่น 300 นี่มันจะเป็นแสงสีเหลืองนี่นี่หว่า โอ้แล้วเกม
อ๋อมัน จะไม่ตีเราจนกว่าลูกจะตายหรอโอ้ลูกมันจะตายลูกมันจะตาย
พี่ปาแฟดก่อนปาแฟดปาแฟด ปาแฟดพี่ปาแฟด
ระเบิดระเบิดระเบิดทำให้มันตาบอด
ปาแฟดปาแฟด
ตาบอดตาบอดตาบอดเอาแล้วมันเอาแล้วมันเอาแล้ว
เออโอ้ มันกดกูมันกดกู
เราไปฆ่าลูกมันไง
เออแม่งโกรธแล้วแม่งกูแม่งกูแหลก โหด mini boss นะ
เฮ้ยนี่รู้แล้ว
อุ้ย
คาไพออนถ้าจะยกทัพมาแล้วชนะมันต้องเอาโอ๊กเกอร์มาด้วยเว้ยอุ้ยมันระเบิด
อ๋อ
มันระเบิดมันระเบิด
อุ้ย
เทนทัน
อุ้ยกูครึ่งหลอด พี่มันมีเรามีแขกเพิ่มแล้วพี่ตัวหนึ่ง นี่คือ
โอ้ตัวงี้ดูดเลือดไม่ทันว่ะ
mini boss ครับ อยู่ด้านหน้าพี่อยู่ด้านหน้าอยู่ข้างหลังพี่อยู่ข้างหลังนะ อยู่ข้างหลังนะอยู่หลังนะตีหลังเดียวพี่แบ็คแอย่างเดียว
โอ้ยังไม่ทันว่ะตายแล้ว
เอ้า
มันระเบิดรอบตัวใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนกันผมบล็อกอยู่
ระเบิดรอบตัวหรือว่าตัวพี่อยู่ข้างหลังตลอดเลย
ผมบล็อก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  อย่าอยู่ด้านหน้าโอเคครับโอเคฮะ ตุยหลังพี่ตุยหลังนี่ mini boss ตัวนี้ มันจะตกไฟมันจะตก
เฮ้ยนั่นปลาหินนั่นปลาหินมา เฮ้ยแก๊งปลาหิน
บอกได้เปล่าบอกได้เปล่า
รู้จักน้องกล้วยไหม ตอนนี้แฟรี่แบบว่ากดยาเป็นระวิง
คือมึงจะตายแล้วยังเนี่ยฮัลโหลกูรอนานมากมันโกรธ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 
โอ้ถอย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 
อุ้ย
กดแล้วกดแล้ว เอ้ยเดี๋ยวดูแอนิเมชันแหกปากแล้ว
อุ้ย
เฮ้ยนี่อู้หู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 บินบินบินโอ้เกือบตายขอดูดเลือดกองนี้ก่อน
สวยงามเฮ้ยมันโกรธมันโกรธมันโกรธโอ้ยโอ้ย โอ้โหแม่งน่ากลัวมากครับเมื่อกี้ อุ้ยได้อะไรอ่ะพี่ได้อะไร
ตายตายตายอุ้ยได้คาพาดด้วยอ๋อ
ไม่ได้ไฟอ่ะ
ได้คาพาดอ่ะ
แป๊บนึงพี่ผมรีเกมผมรีเกมก่อนผมรีเกมก่อน
ได้ขยะมา26 ชิ้นอ่ะเมื่อกี้เห็นไหม
โอ้โห
mini boss โอ้มันนะ มันจะมีแอนิเมชันการโจมตีอยู่มัน3อย่างนะก็คือฟาดส่วนใหญ่เป็นตีด้านหน้าแล้วมันก็จะระเบิดพลังโจมตีรอบตัวอันนี้ต้องระวังเพราะวงแดงมานี่มโหฬารมากได้อยู่ได้อยู่ feel มันเหมือนที่เทียปอมอ่ะ
เนี่ยมึงอยู่ไหนอะพี่มึงไปไหนอะ
อยู่นี่ ที่นี่ฟาร์มได้หลายอาชีพนะชายก็มาที่นี่ได้ไม่มีปัญหาเลย
อืม ใช่ใช่ใช่
สรุปสถานที่ของโอดิทิลัสนี่ท่านเหมาะกับปาร์ตี้จะมีแค่นี้ที่เดียวใช่ไหม2คนที่อื่นคือคนเดียวหมดใช่ปะ
ใช่ สองคนครับ คนเดียวหมด
โอ้โหอย่างนี้คนเล่นอาชีพนี่ต้องหามวยถูกคู่ให้ได้นะเนี่ย
อืม
ตีป้อมก่อนห้ามตีป้อมป้อมเป็นกับดัก
มึงโดนอะไรอะ โอ๊ย อุ๊ย
ป้อมมันเป็นกับดัก
โอ๊ยเจ็บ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  <chuckles>
อ๋อถ้าเจอป้อมตีป้อมก่อน
โอเค
แต่มอน
ใส่กันล้มมา
รันสืบฟาร์มตรงนี้ลำบากเพราะว่ามอนมันน้อยดูดเลือดได้น้อย
อืม
อันนี้เหมาะกับรันอเวกมากบอกได้แค่นี้
เนี่ยผมมี passion ในการทำยาเนี่ย เฮ้ยผมติดโอ้กูตายกูแตกพี่โอ้กูไม่รอดกูโดนขัง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อะไรพี่
ติ
แหละ
ดมอน
ออกไม่ได้เหมือนกูเลย
อุ้ย กอริลล่าไอ้โอ้โหเจอกอริลล่าว่ะ อุ้ยโหแจ๋วแจ๋วโอ้ยมันดุมันดุโอ้ยมันดุ อุ้ยแต่มันนิ่มจังอุ้ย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 โดนฆ่าโดนดอกไหลไอ้โอ้ยดอกใบไม้โอ้ยกินแล้วตั้งพันโอ้ยใครบังอาจบุกบัลลังก์กอริลลาของเรา เจ้าใช่ไหมตายซะโอ้ยอุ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 ้ย รู้ไหมว่าที่นี่ใครคุมไอ้น้องตายใครคุมไม่รู้แต่รู้ว่าฉับเดียวตายแงบตาย ตอนนี้เราก็มาถึงพื้นที่ฟาร์มตรงนี้แล้วนะครับนี่250นะฮะชุดอาวุธนิดนึงนะครับตอนนี้ผมจะลงที่ AP 270ใช่ไหมแต่ผมจะต้องลด DP ลงจะเดดก็ออดอก ประมาณนี้นะครับ เป็น321ก็ ถ้ามองกันตามตรงเนี่ยAP กับ DP ในเซิร์ฟ Global Lab กับในขณะนี้กับของที่ใส่มันสูงกว่าเซิร์ฟจริงอยู่แล้วนะครับแต่ผมมองว่าความแตกต่างมันไม่น่าจะห่างกันมากเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวลองฟาร์มกันดูนะครับโอ้ยสถานที่น่าฟาร์มมาก ใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ มาดึงมาโอ้ยมีป้อมด้วย เอา โอ้มันทุ่มเทไว้ โอ้ยโอ้ยมีเอ้ยมอนทำซีซีได้ โอเคเอ้ยมอนมันได้ความรู้ด้วย ตอนนี้ผมยังไม่มีความรู้นะผมเลยตีมอนไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่แต่ว่านี่ขนาดตีไม่เข้าก็โอเคแล้วนะเนี่ย monster ก็ประมาณอาร์คมานะผมรู้สึกได้ ประมาณอาร์คมานี้เท่ากับว่าคน AP 2 4 5นี่มาฟาร์มได้นะครับเหมือนมาฟาร์มอาร์คมาเลย ขยะก็อยู่ที่ 15,000อุ้ยมีได้ตัวนี้ด้วย 6,000 คืออะไรอ่านไม่ออกนะฮะก็ว่ากัน มาดูตรงนี้นะฮะ ผมรู้สึกได้ว่าหลูมันมีเยอะนะผมตอนขี่ม้ามาเนี่ยหลูค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ ลองฟาร์มดูสักแป๊บหนึ่งนะฮะ เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่รวมเน้นรวมมาหลังตัวใหญ่ เอ้ยเหมือนฟาร์มอาร์คมาเลย สบายสบาย ได้อยู่นะเนี่ยได้อยู่นะเนี่ยไปตรงนี้ต่อโอ้ยหมีพี่หมีอ้าวมีหมีด้วย ลืมกดยา ไอ้ดูดเลือดดูดเลือด ต้องบอกก่อนวันนี้ไม่มี gem ดูดเลือดนะใส่ gem เอลคาร์ดก็จะตีแรงนิดนึงนะฮะ แม่นยำก็อยู่ประมาณที่350กว่านะครับผม ว่าแหละ gem เราเยอะด้วย ก็ถ้ามองกันจริงๆแล้วก็น่าจะประมาณว่าไงอ่ะคือมันคล้ายๆอาร์คมาแต่ด้วยความที่ว่าผมเห็นไหมเห็นดู gem ผมป่ะ gem มันใส่แล้ว gem มันค่อนข้างแพงแล้ว gem มันค่อนข้างดีอ่ะอย่างเงี้ย แม่นยำผมอยู่ที่380ใช่ไหมถ้าเกิดว่าเราลดแม่นยำลงมาอีก งั้นผมลองลดนี่ได้ไหม ลด AP ลงมาอีกดูดิ เนี่ยเหลือสัก253เนี่ยแคปเนี้ยดูดิว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ น่าจะเป็นการลดหลั่น ได้เท่ากับเซิร์ฟจริงนะ ว่าเท่านี้ใช่ไหม ได้อยู่ได้อยู่เท่ากับว่า273ในเซิร์ฟจริงก็น่าจะประมาณนี้ผมว่านะ งั้นเดี๋ยวผมลดอีกเอ้ยลดอีกต้องลดอีก โอเคลดอีกนะฮะเอาอะไรออกดีเอาหูนักออกนี่เหลือ240ไปเลยนะครับ มันจะได้ไปเสมอภาคกับV Black Star ไงนึกออกปะ โอ้ยฟองนี้ตีแทบไม่เข้าเลย เฮ้ยแต่ได้อยู่ได้อยู่เนี่ยได้อยู่ได้อยู่โอ้หมีมกิ้งไว้หมีมกิ้งไว้ เอาว่ะเอาว่ะ ได้ได้ได้ไม่มีปัญหา โอ้โหระดับนี้แล้ว ได้อยู่ได้อยู่ โอเคจากของนะ240ถ้าไปเซิร์ฟหลักก็น่าจะประมาณ250แหละผมคิดว่านะ เนี่ยเพราะนี่มันเป็น V ใช่ไหมแล้วมันบวกโจมตี monster เพิ่มขึ้นไปแล้วก็หักลดลงมาอีกนะครับน่าจะเป็นประมาณนั้น โอ้ยช่วงนี้คันเหลือเกินทำไมเจ้าถึงคันสงสัยไม่ได้อาบน้ำอ่ะ จะอาบได้ยังไงล่ะเกาะเต็มขนาดนี้รอพวกนักผจญภัยเข้ามาจะได้เชือดกันได้เต็มที่หน่อย <laughs>